สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำขนมใบเตยหน้ากะทิ ชั้นใบเตยก็จะมีความเหนียวนุ่มหอมหวาน หน้ากะทิรสชาติมันๆเค็มๆ ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยลงตัวเข้ากันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม แป้งท้าว สามสิบกรัม แป้งมันสำปะหลัง สี่สิบกรัม แป้งข้าวจ้าว หกสิบกรัม ผสมของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ พอของแห้งของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะ ทยอยใส่น้ำใบเตยสูตรเข้มข้น สองร้อยมิลลิลิตร ลงไปนะคะ สำหรับวิธีการทำน้ำใบเตยนะคะ เราก็นำน้ำสะอาด สามร้อยมิลลิลิตร ปั่นรวมกันกับใบเตย สิบ ใบค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็กรองให้ได้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเราจะใช้อยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ทยอยใส่น้ำใบเตยลงไป แล้วก็สลับกับการคนแป้งให้ละลายนะคะ สุดท้ายเลยก็จะใส่หัวกะทิ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีนึ่งขนมนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำถาดอลูมิเนียมมานึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบ นาที เพื่อไม่ให้ขนมติดถาดค่ะ จากนั้นเราจะทำการเทแป้งใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ เวลาเทใส่ลงไปเราก็ทำการกรองแป้งให้เรียบร้อย เพื่อเอาเศษแป้งที่ไม่ละลายออกไปค่ะ พอใส่แป้งลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ชั้นใบเตยของเราสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของหน้ากะทิค่ะ วันนี้ใช้หัวกะทิอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร แป้งข้าวจ้าว ห้าสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง ยี่สิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายดีค่ะ สำหรับชั้นใบเตยของเราก็นึ่งครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการเทหน้ากะทิใส่ลงไปค่ะ เวลาใส่ลงไปนะคะ เราก็เทผ่านกระชอนนะคะ เพื่อเอาเศษแป้งที่ไม่ละลายออกไปค่ะ ค่อยๆเทใส่ลงไปนะคะ พอเราเทกะทิลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้อนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมของเราก็นึ่งครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ สุกใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับขนมของเราเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ วันนี้ใช้ถาดอลูมิเนียม หกคูณหก นิ้ว เวลาตัดออกมาก็จะได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวิธีทำขนมใบเตยหน้ากะทิ ชั้นใบเตยก็จะมีความเหนียวนุ่มหอมหวานหน้ากะทิมันๆเค็มๆ ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ